หากรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจก็ไม่เป็นไรเลยเพราะความท้อมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตแต่สิ่งสำคัญก็คืออย่าให้ใจต้องยอมแพ้จงบอกตัวเองอย่างสม่ำเสมอว่าพรุ่งนี้ยังมีโอกาสให้เราได้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดอยู่เสมออดีตที่ผ่านมาอาจเต็มไปด้วยรอยแพ้ หรือความผิดหวังความเจ็บปวดแต่ทั้งหมดนั้นมันก็เป็นบทเรียนที่จะคอยสอนใจเราและมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่การเลือกและความพยายามของเราในวันนี้จงก้าวไปด้วยใจที่เข้มแข็งแล้ววันข้างหน้า ก็จะเป็นคำตอบที่ดีของเราเอง